นี่คือชุดสีนะจ๊ะ ผมจะไปทำสีใหม่ทุกคนตัวนี้ กราบสวัสดีคนดูนะครับผมคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยผมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมป๊อกกี้โคโนฮะนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมผมอยากจะฝากช่องสำรองไว้นะครับผมก็คือชื่อช่องป๊อกกี้โคโนฮะนะครับผมก็เป็นภาษาไทยนะผมผมจะขึ้นให้ข้างล่างนี้แล้วฝากไปกด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปแว้นที่ผมดองไว้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องสำรองของผมนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าเรื่องละก็คือคลิปนี้นะผมผมจัดดิสให้ทุกคนแล้วนะครับผมก็ก็คือเป็นเป็นดิสเบรกนั่นเองก็คือเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับผมนี่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดิสหน้ากันนะผมนี่นะ โอ้ยทุเรศว่ะทุกคนผมยังไม่ได้ล้างเลยว่ะอันนี้ก็คือมันจะเป็นดัมเบรกนะผมก็ คนดูอยากให้ผมใส่เป็นดิสถูกไหม ก็เดี๋ยวผมจัดดิสนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอ่ะนี่ก็คือเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเป็นดิสเบรกข้างหน้านะผมก็ชุดสีมาแล้ว อยู่นู่นทุกคนอยู่นู่น นี่ แต่อันนี้ผมยังจะไม่แกะนะผมเดี๋ยวผมจะมาแกะตอนที่หลังจากล้างเสร็จนะครับผมนี่ รถผมจะไม่โหลดต่ำนะครับผมอาจจะโหลดข้างหน้าลงนิดนึงแล้วก็ข้างหลังผมจะไม่ยืดนะครับผมไอ้ที่มันต่ำๆเตี้ยๆก็คือเขาจะใส่แท่นยืดนะครับผมนี่ก็แท่นยืดเครื่องนะครับผมก็สำหรับผมนะครับผมตามที่ผมเข้าใจนะก็คือ ทรงเดิมก็คือที่ไม่มีแท่นเครื่องมันออกยากนะผมเขาก็เลยต่อให้มันยาวขึ้นเพื่อให้รถมันออกง่ายอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะผมก็ถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะผมประมาณนั้นนะผมก็เลยจะไม่ใส่นะครับผมเพราะว่าผมเน้นยกล้ออันนี้เพื่อนๆเข้าใจเนาะอันนี้ต้องเข้าใจผมด้วย อาจจะโหลดหน้าลงสัก นิดนึงนะผมก็ให้ทรงมันดีกว่าเดิมก็ทรงรถผมอ่าผมให้ดูนะก็คือทรงรถผมโอ้ยมันไม่มีขาตั้งคู่อะทุกคน เฮ้ยลำบากว่ะก็คือทรงรถผมเนี่ยมันอาจจะสูงสูงนิดนึงเพราะว่าเบาะมันยังไม่ได้ปาดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม คือเบาะมันยังไม่ได้ปาดไว้ทุกคนมันเลยแบบว่าดูแบบสูงสูงหน่อยประมาณนั้นครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูดิสหน้ากันดีกว่าทุกคนนะโอเคผมก็เราจะมาดูดิสหน้ากันครับผมอันนี้คือชุดสีนะจ๊ะจี้จี้จี้อ่าอันนี้ยังไม่เปิดนะครับผมผมจะรอเปิดตอนที่ล้างรถเสร็จเท่านั้นนะครับผมก็คือจะมาใส่ทีเดียวเลยนู่นก็คืออะไร อ่าให้ดูอ่าให้มันไม่โฟกัสอันนี้ก็คืออะไหล่มีโอที่เบิกมานะครับผมแล้วก็อันนี้คือน้อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะจ๊ะอันนี้คือผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะทุกคนนะ เครื่องหายไปแล้วจ้าก็คือผมเอาไปร้านตั้งแต่คลิป สามสี่ คลิปที่แล้วนะประมาณนั้นนะโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูดิสหน้ากันทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเดิมๆเลยนะผมอันนี้คือเดิมเลย อ่า ก็คือเขาให้มาทั้งชุดนะผมยกเว้นจานหน้านะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ โอ้ยรอเยอะโพดว่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาล้อเพราะว่ามันมี นี่เขาไม่ได้ตัดมานะผมเขาบอกว่าเขาหาร้านตัดไม่ได้เพราะว่าผมไปเอาเมื่อวานนี้ก็หกโมงเย็นแหละอันนี้คือมันเย็นจริงๆทุกคนหกโมงก็คือจะเป็นโช้คหน้าอาจจะมีรอยนิดหน่อยอันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะผมผมก็ต้องขอขอบคุณนะผมเจ้าของโช้คนี้นะที่ผมซื้อมานะเพราะว่าเขาดูคลิปผมแล้วเขาทักมาว่าพี่ผมมีโช้คมีชุดหน้าอะไรเงี้ยก็อันนี้ผมขอขอบคุณจริงๆครับผมผมได้มาราคาถูกมากในราคาพันสองนะครับผมนะ ก็ได้มาครบชุดเหมือนที่เห็นเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อทุกคนนะ ก็คือได้มาถูกมากทุกคนอันนี้คือถูกจริงๆนะผมพันสองสภาพนี้นะเขาบอกว่าโช้คหน้าไม่แตกแต่อันนี้ผมจะไปเซตใหม่ทุกคนแล้วก็ผมจะเอาโช้ค ไปทำสีใหม่ไปยิงทรายแล้วก็พร้อมกับดุมหน้านะผมผมจะเอาไปตัดแล้วก็เอาไปยิงทรายให้มันเข้ากับสีดุมหลังผมนะผมเพราะว่าดุมหลังผมยิงทรายนะ อ่า นี่นะผมอันนี้ก็คือปั๊มหน้าก็คือเป็นปั๊ม ผมคิดว่าน่าจะเป็นปั๊มแท้ทุกคนทั้งล่างแล้วก็ข้างบนนะครับผมผมจะไปทำสีใหม่ทุกคนตัวนี้แล้วก็พร้อมโช้ค ก็คือจะเอาเป็นสีสีทองอ่อนๆนะทุกคนนะ น่าจะโอเคก็จะทำเป็นสีทองอ่อนๆนะครับผมเนี่ยปั๊มหน้าแล้วก็โช้คก็จะเอาเป็นสีเทา เทาอะไรนะเทา silver เหรอที่เขาเรียกกัน ก็คือเป็นเทาเทาเหมือนโช้คธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็ส่วนปั๊มบนก็น่าจะเอาอันนี้มั้ง น่าจะเอาอันนี้ไม่ก็เปลี่ยนนะครับโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเอาดุมแล้วก็เอาโช้คนะครับผมเอาไปเซตน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำสีนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงคลิปนี้ก็ขี่เล่นชิวๆธรรมดาสไตล์ PK นะผมไปทุกคนไป
อ้า อ้าเอาอีกแล้ว ก็ เราจะเอาโช้คนะครับผมไปเซ็ตน้ำมันแล้วก็เอาล้อไปตัดสีนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปร้านสีนะครับผมก็ จะทำให้มันเสร็จไปอย่างที่บอกครับผมสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็คือ โช้คเดิมกับดุมหน้าตอนนี้ก็คือผมขี่ได้นะผมขอแค่ยกได้ขี่ได้โอเคอันนี้คือผมจบแล้วแต่ว่าคนดูอยากให้ใส่ดิสหน้านะผมผมจัดให้แล้วนะคลิปนี้นะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะจ๊ะก็เอายอดไลค์ไปทำไมพี่ก็ถ้ายอดไลค์เยอะเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่า คลิปมันจะ เหมือนเหมือนเหมือนมันจะแบบว่า แสดงให้คนเห็นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยพอผมยอดวิวเยอะอะไรเงี้ยผมก็ได้ตังค์เยอะอ่ะอืมเงินเดือนผมก็จะเยอะอะไรเงี้ยนะอืม ก็จะได้มีตังค์มาอะไรแบบว่าแบบว่าที่แบบคนดูอยากให้ใส่นะประมาณนั้นนะเอออย่าดิ้นเลยเฮ้ย เออตั้งแต่ใส่ตะกร้ามาเนี่ยมันเพิ่งได้ใช้นะครับผมนะ มีประโยชน์ว่ะ ก็สำหรับท่อสูตรนะครับผม ผมไม่น่าได้ใส่หรอกทุกคนเพราะว่า ยังไงอะระบบมันหมกอะ ใส่กองใส่อะไรเงี้ยก็คือ ระบบเป็นรถหมกอะ เออสเต็ปสไตล์หมกอะเข้าใจไหมสไตล์แบบสไตล์เดิมๆเรียบๆเงี้ยแล้วก็รถอีกอย่างหนึ่งรถผมมันเป็นแบบคันนี้มันเป็นรถใช้งานอะเออ ผมมีรถใช้งานแค่คันเดียวนะครับตอนนี้นะแต่ถ้าทำรถเปิดไม่ใช้งานโอ้ไม่ไหวครับอันนั้นก็คือพังแน่นอน แป๊บเดียวพังแน่นอนขนาดเนี้ยรถโลเนี่ยมันยังจะพังแล้วครับเพื่อนๆ สไตล์ผมขี่ผมขี่ผมขี่มือหนักมากนะทุกคนทุกคนต้องมาลองแบบมาดูตอนผมขี่ตอนบนถนนนะ เออ อันนี้ผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับผมแต่บอกได้ว่า คือขี่มือหนักอะมือหนักเลยอะ ก็ถือว่าทนอยู่นะครับ คันนี้ผมก็ทำร้านน้ำเหมานะน้ำเหมาพระรามสองซอยเจ็ดสิบห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เผื่อใครแบบว่า อยากลองไปทำก็เข้าไปได้นะผมก็คือพระรามสองซอยเจ็ดสิบห้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปหน้าหน้าซอยจะเป็นเซเว่นนะผมก็ลองเข้าไปถามดูสเต็ปเหมือนผมเนี่ยราคาเท่าไหร่ ลูกเล็กๆครับผมก็ส่วนเสียงที่มันดัง นี่ก็คือ มันเป็นเสียงอะไรนะ ท่อผมอะ ไอ้น็อตคอท่อผมมันยึด ก็คือน็อตคอท่อผมมันยึดตัวเดียวนะผมว่านี่คือมันรั่วทุกคน ซึ่งมันไม่ดีแล้วผมจะเอาไปทำวันนี้แหละทุกคน แย่ว่ะมือหนักเกินอะตลอดเลยทุกคนเวลาผมแบบว่าหมุนน็อตอะ ขันน็อตไม่ขาดก็หวาน เออ พอตึงๆมือโอเคตึงๆมือผมก็ขันตึงๆมือดังแป๊กอ่าเรียบร้อย
โอยโอยโอย
ตอนแรกผมนึกว่าขาด ดีมันไม่ขาดทุกคน ต้องค่อยๆขี่นะครับผมพอท่อรั่วแย่ แย่ ก็รถผมเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนล้อสิบเจ็ดมาแล้วผมผมรู้สึกว่า ไมค์ จี พี เอส ไว้ทุกคนมันแข็งขึ้นอ้า ล่วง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  ก็คือ จี พี เอส มันแข็งขึ้นนะครับผมมาหาว่าขี่โมอีเดี๋ยวผมวัดให้ดูชิวๆนะผมนะ เดี๋ยวรอทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อนพวกช่วงล่างอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอหน้ายางสัมผัสมันเล็กเนี่ยอ้าวดับ พอหน้ายางสัมผัสมันเล็กๆเนี่ย ก็คือล้อหน้ามันมันเริ่มดิ้นแล้วมันเริ่มแบบร่อนแล้วคือช่วงล่างร่อนน่ะคิดภาพออกไหมครับก็คือช่วงหลังเราเซตได้เราโอเคแต่ว่าข้างหน้าเราต้องแบบว่าทำใหม่ก็คือเซตน้ำมันเซตอะไรใหม่นะ เออ นั่งขี่ชิวๆขาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีด่านเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับผมถ้าเสียงแบบว่าไม่ไม่ค่อยชัดหรืออะไรก็อันนี้ขออภัยนะผมเพราะว่าผมใส่แมสนะ อย่าเพิ่งแดงนะจ๊ะ โอเคผมก็ถึงร้านช่างแล้วนะอยู่ขวามือนี่เอง อันนี้เขาทำเร็วนะผมแล้วก็เขาทำดีด้วย ชิบชิบ ตัดซี่แล้วก็ เปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันนั่นหน่อยครับเซ็ตน้ำมันก็ เอาเอาให้มันหนึบหนึบแข็งกว่าเดิมได้ไหมครับ
แข็งกว่าเดิม
เอาแบบว่าวิ่งเร็วๆแล้วมันไม่ค่อยร่อนนะ
เจ้าเสียวแข็งทำไม
เอา แข็งกว่าเดิมนิดนึง
ให้มันยุบนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม้เนี่ย
อ่าใช่พี่
เออ
คลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะผมก็อย่าลืมนะ